สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ ก็มาตรวจซ้ำของแปลงแม่จำปี EP ที่ 4 นะครับ หลังจากวันนั้นที่ตรวจไม่ผ่านนะครับ เป็นประธานกลุ่มนะครับ ก็จะส่งตัวแทนนะครับ พ่อสมาน มาแทนนะครับ
พ่อเกษม
พ่อเกษมมาแทนขอโทษนะครับ จำชื่อผิดแล้วนะครับเป็นพ่อเกษมนะครับ พอดีแม่จำปีติดภารกิจนะครับ ไปเลี้ยงหลานที่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนที่มาตรวจวันนั้นนะครับไม่ผ่านนะครับข้าวเหนียวตรงนู้นนะครับ จำได้นะครับ อันนี้คำว่ามาตรฐานนะครับ ไม่มีคำว่าหยวนนะครับ <laughs> ไม่มีหยวนมาตรฐานนะครับ เราใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามของข้าวนะครับ ตอนที่ผมมาดูนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงที่แหวกนี่ครับ จะมีหนึ่งรวงนะครับ แล้วก็ในอีกนะครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูอีกนะครับ ข้าวใกล้สุกแล้วนะครับรถเราก็พร้อมแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ เหลืออย่างเดียวคือข้าวให้มันสุกแล้วก็ทำงานเก็บเกี่ยวกันนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ของพ่อเกษมนะจักไร่พ่อ
6 ไร่ครับ
แปลงนี้6 ไร่นะครับ ก็นะครับ เป็นข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวจาก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครนะครับแม่นว่าพ่อ
ยังครับ
จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครนะครับ เป็นข้าวชั้นพันธุ์ขยายนำมาทำนะครับ แล้วก็นะครับ ตัว ครับดูรอยเท้าในการลงนะครับ ตัวแรกก็คือใช้ยาแช่เหมือนกันครับ เป็นของเกาโชนะครับ ที่ได้มาจากตลาดกลางพื้นไร่กาฬสินธุ์นะครับ ตัวที่2ก็จะเป็นครับ ตัวย่อยสลายตอซังข้าวนะครับ ก็ นาปังเนี่ยไม่มีครับ ตัดทิ้งเลยครับเพราะย่อยหมดแล้วครับ แล้วก็ รากนะครับ เดี๋ยวพ่อมาขออนุญาตพ่อดึงต้นเขาจากต้นเนี่ยย่อหลายเด้อพ่อผมอยากรู้ว่า
ยาอยู่หรอก
ผมอยากรู้ว่ารากนี่มันจังไหนพ่อ
โอ้บ่ขึ้น
ดกดึงพ่อ
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
มาถึงได้ผู้เจ้าแห้งกว่า
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาพ่อฝากค่าให้แน่อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ คืออยากรู้ว่าใช้เกาโชแล้วรากมันยาวไหมนะครับ
<laughs> โอ้ ไม่ขึ้น
ดูนะครับไม่ได้หวาน ต้องขออนุญาตพ่อนะครับ เพราะว่าข้าวของพ่อเองนะครับ นี่ครับคือแปลงที่ใช้เกาโชนะครับ ลำ รากแข็งแรงนะครับ ยาวนะครับ แล้วก็ลำต้นก็แข็งนะครับ
ไม่อยากขึ้น
ดูนะครับ ดูนะครับ ดูข้าวก็สวยนะครับ แปลงนี้ กำลังปรับปรุงดินเพราะว่าเพิ่ง
เพิ่งจัดรูป
ปฏิรูป เพิ่งจัดรูปที่ดินใหม่นะครับ ต้องใส่อะไรเติมเข้าไปเยอะนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ความสวยงามดูเองนะครับ ไม่บรรยายนะครับ แปลงนี้สำหรับผมก็ผ่านแล้วนะครับ ก็ขอโทษพ่อด้วย ที่ไปท่อนเขาพ่อออกนะครับ เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมเห็นเนี่ยผมลงไปแน่นะครับ อันนี้ก็คือไม่มีนะครับ จะซูมให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวผมไปตรวจพันธุ์บนต่อเดี๋ยวไม่เสร็จครับ <laughs> ครับ